สวัสดีสวัสดีท่านชมวันนี้เขาก็มาอยู่ที่วัดหลวงพ่อทัดใจเนาะจากสื่อวัดยังเดี๋ยวจะพาเข้าไปส่วนข้างในแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นทีเอิ่องว่าวัดหลวงพ่อทัดใจวันนี้เขาจะมาขอพรขอโชคขอลาบแล้วขอพรให้อยู่ดีไม่แห้งอะไรแล้วในสมมาตรปรารถนาสุขการเนาะระยะทางจากบ้านเรามาก็มันี่เจ็ดสิบกว่ากิโลนั่งรถจักรมากับเบาะลาบอะไรพี่นเรามาขอพรเผื่อพี่น้องขอโชคขอลาบพี่น้องเนาะอย่าไปเบิ่งบรรยากาศภายในวัดแล้วก็ อพอปอดกันเลยเนาะสบายดีพี่ทรร้องอันนี้เป็นามาไก่เลยแม,ม่พาขวดมาไก่เจ็ดสิบกว่ากิโลเกือบแปดสิบอันนี้เป็นบ้านมน,นีลาดมังชัยบุรีแขวงสุวรรณเขตเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในกัน <c oughs> วัดนี้เพิ่กระมีแต่แต่เฮงแต่นานมาแล้วแต่ว่าคนเขากำลังแบบ ว่าไหว้ลายช่วงนี้เนาะอันนี้จะเป็นมงคลไข่ดอกไม้ทูกเทียนคันมุกเบ่งคึกคักได้พี่น้อยบางคนก็นมาขอโชคลาบเรื่องค่าขายการงานเปิ่นก็นได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเท่ากั เห็นภัยๆก็มาลายคนกอะไรอยากมาเนาะส่วนใหญ่เป็นสมุนงมาปรปัตนาไล่ลายเลยไปไปหาบุษนะน่ะนี่นพี่น้องสือวัดวัดป่ารัตตนะโคตรเจริญธรรมบานมณีราชเมืองชัยบุรีแขวงสวรรค์นนเขตมากระบะลาวนัง่งรถจักรอะไพี่น้องเ้ยเจ็ดสิบกว่ากิโล มาแต่เช้าเจ็ดโมงกว่าตอนนี้เก้าโมงแล้วมันก็เป็นวันเสาร์เข้ามาวันที่สิบสองได้ดอกบัวนี่คนน่ะไล่ไล่เอาแล้วและวงได้ก็ได้คุาลดอกบัวหาหกี่ คันมกเบงก็คูหาพัาเนี่ยเน้แรกเอาเข้าไปให้เอาคันมกเบงกับอันนี้วะดยแล้วก็ไปลูกกระเจงกันหาบนกระดูเอไวเออทีเดงคน่ามูซาคันมกเบงสองปีคเรู่พุงได้อกับ่งไงเฮ้ย ไดก็ได้ก็ไ right ด้บัวอะได้ออตัวนี้แหละมตัวนี้แหละบตัวนี้เขาก็บูซาคันมักเด่งแล้วก็ดอกไม้อันนั้นเด้สบัตรทูบกับอันนั้นด้ทูบกับลูกนจูดกลาง ซื้อถึงไปนายช่ชปปวยดูแกูซาอยู่แต่ได้โอ้ยต้องมีหางเขาอยากวหายแล้วของเขาอืมฮัาไปอรคอพอยส์ห่อกบบารบ,าาบาาอกว่าอะไรบอปอะว่าเรเคยมา,ปาเป็นครั้งแรกที่ได้มาเนะคนร้าย ลดกระไลขนาดเป็นครั้งแรกเดียวสิมาบูซาทุกวัดป่ารัตนะโคตรจเจริญธรรม ขอมันก็สมมุ่งมาดปรถนาหลาหลาย,ลาย,ลายว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภค้าข,า,ข,า,ขายุรกิน,นยังหลายๆอย่างอะไรพี่น้องเอ้ยวันดีตอนหักน้อมกับพระทันใจสมปรถนาบูชาร้อยพระพุทธบาทอินเดนมานียลาดหินนักปาดนิลามนี่เนานะ คนนนเลยมเนีมเนีเป็นวันเช้าเนี่ยวันยุทวันที่สิบสองคนเลยล่ลายอเกเต็มคนลายขนาดพี่น้อง

ปทั้ง <Netz> ว <mainly disag rees> ันุะ้โกิน้อาะัญาทนาะบุตรบุรุนารพอวมหน้าเป็อกเนจ ສຸພ ได้นะสองคำอาหารก็ได้ผลิ่สิงมาให้คุณบาเอออ์ยาไปร์ตเป็นบันทุกเจ้าปอยาไข่เอื้อจะของลมเจ็บอีกอานมณ์รีมาบุญก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋าหมูมาจากป้านมือเบอรนครเกษรโมทนาไม่ออกเอิว่าหรือว่าจานี่ตอนนี้สําหรกําลังไหวอยู่นะเพื่อนเอ้ยมาจากบ้านนอนจานเบอร์ อ่าเมื่งทาตามพร้อแต่จะรักและจบพระพิฆเปจิตนที่มีเขียนสาเถืออากราจนาเสวุฒิมาคน้ายแล้วเพื่อจะคอยมาไว้ตจราญพอะในเทียนมาวัาดานทิอายวันโตสุกนั้นานนามขนันสิท่านกีจาเถื แม่ท่องมาตากบ้านบานทาดดแกเมีอยนแม่ตัดจัดท้องแสงสวรรค์มาเสรมนอนนานหนึ่งแสนอันตราเวลาเด็กผู้ชาย่ออกเตรียมามาตากบ้านมาออกเรามาวัดนานมาาสิบเอ็ดพันปีอนายวลาเด็กผู้ิ่ออกพ่านชาลหน้าหนาว มาตบมนแล้วาข้ามมากแียแดงข้ามวันมาดนาหาสุดมันเกดอาบราบุญก็จับขาอกตบดวเล่นเดินคราบเพื่อมาจากบ้านจะเล่นซเมรบอนย่างฉับัานาเกลียดบาหาสุดมทนเลดอานบาราุญก็จับขาพอนอบดวลแบตการสุรนมทืนในปมัดนาอานราบุญก็จับขอเอง อ่าบาออกอากาศมบานสูบบุเมือพื้นความสบายมาเกิมานาสาบานคอ่ารรีบุญคุณจะเขไพ่อเอานติรักษามาจมานอนใจมบนทุ้นฝแต่สบายมาเกิดมานาสาบานคืพระมเมีาพลเพนมาไปถีบร่อยนัคนไลยขนาดเล็ี้อไม่ยยเขามาดไุดพูอโสคอลาเ่อน้ง นอกซาลามีวกคนผู้ซาคันหาคุณค่พวอทันใจเลยพี่น้องคอยังกระซงวุ่นวายปันาทันใจวงไว้เนาะ

อาข้าแต่พระเจ้าจักรพรรดิองค์แรกสุดรุ่งอร่าจ้าพระเจ้ามารชิตาธารวจนาหาสุขที่อันเป็นเจ้าปุถุชนจักรพรรดิองค์เมื่อกันทารักษ์ยากำพรายเชิดหน้าจากตาพรชวันแห่งเมตตาสงสุงให้สุดฤทธิ์ก็ไม่กล้ามาดามรู้ว่าแท้เป็นเจ้าปุถุชน ไม่ใพี่น้องเอ้ยสาธุอันนี้กป็ารสือถึงายที ทเที่ยวรา่างกทายขอลาวขอพ้นเรียบร้อยทั้งการสิบไปไปมูปนนะ่บุญน้ำเพลินแล้วก็สิบไปเสียมซีเนาะตอนนี้ก็จะให้บอลล่าบนเคียนสี่ไปบริจาคเนาะให้ผ่าเพืนน่อานให้ตอนนี้เราก็จะไปเสียมซีเนา,นาะงานเราจะเดี๋ยวก็จะให้บอลล่าบนข่าไปบริจาค ของใหญ่เขามาปอดแล้วไว้เดียวสาหรับผู้ใดผนบ้าบุญหรือว่าบ้าบะคนกับพยันน์นแล้วก็ให้องขอผลอ่านให้แต่วาเข้ามากขอพรคนละลายเข้าบนญบาบุญเข้ามาเลยไหว่าไขอพรเพิ่นเป็นข้องยอดนะ

กันสิบสิบอีกแล้ว,ลวสิบไม่อีกเลยขอเสียมก่นอนไเสียมซีก่อนพี่น้องเลยตอนนี้บอละวาพาก็เสียงซีเขาข่อยนะ่ะโบนี่บนนรนไดต้องพี่น้องวัท้าย,ยาว่าให้ฮอนอยู่ดีแค่แล้วสุดท้าย,ยาก็ดีอยู่ โอาดาบาปิโตรยาโมบาตูานเทเบนบุญยาโอฟิชาวาชายาชาบาตบุนรชาวาลัาตบุตรันาบุเซเทตบตรเซนาตนาบุตรมาเซนาต้โอฮาจินทหาเจกันที่หแล้วบอกเราปิโตรบาา พอพระสิริชารย์อาจ่นยบรเจพะนาถวายนันท์สองและนายรกบุสซลูกคล้องเลยพี่น้องอัหลวอรัถุน้นพละไม่หลอกเดิน้าพเจ้ารับถุงท่านพี่ไม่เ อันตรายเบื <S ess> ้องต้นก็จะเกดขึ้นในระรับต่ำกว่า1 0เมตรตอวันโดยเาะใน่เดือนเมษายนถึงเดือนสิงหาม่าพอากาศเป็นแบนีทั้งนี้กะไดบความ่วเหลือจาก้รากว่าบาพ่อวันดี่มีการ่วเหอน่วงเดือนเมายนเดือคม

ตอนนี part, ้ก็ห so ้บอกเล่าผลไปบริจาครือว่าสาุนน้นำมานำพรแสแขกคนก็มาไล่ไล่เดินไปเล่นนำเดินไปเล่นจะเคยพุงก็ได้โยกปไได้สาุ เขาสีมาคอเรื่องโศกามเนาะโบโซนน้าองในทุ่มนญ้ากัได้สวดมาจากเสนโลม่กันาฮสุขานืีมาตานกันสองวนลฮาสุขานที

นั่งอยากที่จุดที่เบิกกรนัเรอเบิกงกำแล้วก็สิเห็นเลขขึ้นมาแล้วก็แลแต่คนของพายของมันแลแต่ดวงแล้วแต่วาสนาเนะไ,ได้เห็นยังกระสือเอาตามนั่นเลยถู้คนฝึกคักหลังไลมาายขนาดตอนนี้มอเท้าผไมาจุดถูกเลยเนาะ จุดถูกเกาดอกนล้วพี่น้องคอยเสียงที่ก็ถือกันที่หาไปน้องอันนี้ก็เลขหาไม่แล้วเป็นอย่างนอกหาสวนบ่เน,นาะ อันนี้กค่ะรอเบิร์กแพี่อ้องต่รอเบิร์เลขของขอยมันขึ้นมาและวหาหาสองไม่ไม่ใช่เดียเด๋ยวเดียด๋ยวกินีเชียนซีก็หาอันนี้ก็หาหาหาแลงงวดเลยตอนนี้ก็รอเบิง่งพี่น้องรอเบิร์ บริจาคเขาก็บริจาคไปแล้วแผ่นซิพันเก็บแล้วก็ปอนตู้ปอนยังเขาก็ขคลอนผลมาไป็นถีบร้อยเลยเนาะอันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มาครั้งต่อไปก็คือชิบะบะฮู้หวังหันมังนี่แนละ้วยขึ้นชิง่ายกว่านี้เนาะอันนี้เท่ากับรั้งแรกเท่ากับยังเก๊เก๊เก๊าอยู่พี่น้องนี่เป็นพรอ,อยคอยผู้ใดเพิ่นมา บขอโชคขอลาบข,ขอบุญขอคุณเผืาา่อสมปรารถนาไลายลายเห็นบนไปน้องคนสิลลายมันนมมี้ต้นไม้่นเซนนี่ร้านเหตุอันนี้เป็นของบอลาวนาะพี่น้องหาสองเจ็ดล่องเอาไปเสียงดวงเสียงโศงเด้อพี่น้องอันนี้นะ่เป็นของข่อยกำลังเห็นเก่าพี่น้องเก่าเก่ายังอีกตัวหนึ่งเนาะ นี่น้องพี่น้องของข่อยเก้าเก้าสามพี่น้องเอ,อ้ยลองเอาไปเฉียงก่นเดอ้ออันนี้ก็จะเป็นทูบเนี่ยทูบกระชิงอ้อไข่ไข่เด็กซูนเก้าเก้าสามเนาะของบอลาห้าสองเจ็ด ตอนนี้เขาก็จะได้ออกเมือเ่อแล้วน้องพี่น้องหลังจากที่มาขอ,ขอพรลวงพ่อทันใจเป็นทีเรียบร้อยเนาะขอคุณขอโชคขอลาบขอพรหลายๆสิ่งลลายอย่างน้องไห้ร่างกายอยู่ดีมีแหงอะไรคนกระไล่ลายมื่อนี้เป็นเมื่อวันเสาร์วันที่12น้องพี่น้องตอนใบเพื่อที่มีการแห่เนาะที่มีรถนแห่แห่ยังแต่คอยไรอยู่แต่คอยชิมเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้กะสิขอจบคลิปเอาไวส้สำเนียก่อนเดอ้อพี่น้องมักกัอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับจะใครรล้วกดวสั่งกระดิ่งให้เดอ้อเพื่อสิวผ่านคลิปใหม่ๆจากส่องฮะเนาะพบกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กะใครอยากเสียงโฉบก,ก็ร้องเสียงเด้อพี่น้องเก้าเก้าสามเด้อของบัวลาวอะห้าสองเจ็ดพี่น้องลองเสียงงเดอ้อพี่น้อง 9, 9, 3, เพื่อๆหลายคนเผื่อกลมาลขอพรเผื่อกระได้ส่งความมุ่งมั่นปรารถนาเอาล่ะพี่น้องวันนี้เขาก็ซีเมื่องแหละสำหรับคลิปนีก้ก็ขอจบคลิปเอาไวส้สำนีกก่อนเด้อพี่น้องมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์แล้วกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่มภพลที่ไม่ใหม่จากซ่องของเขาเนาะพบกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีไปแล้วพี่น้องไปกับภาพบรรยากาศคึกคับฝนมาขอพรล,ลงพ่อทันใจอนะไเนาะ